เราขอโทษเราผมไปกดปิดคลิปบ่ พี่ปิงด่าน้อยแน่ สาม อี พี อะครับ อี พี ที่สาม เนี่ยก็บักแกเราตั้งกล้องใช่ไหมแล้วมันก็เผลอไปกดตรงที่ปิดคลิปพอดีอ่ะเนี่ย แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะ พี่ปิงหนูเผลอไปกดหยุดคลิปบ้าหนูถ่ายใหม่แล้วเนี่ย
หรอไม่เป็นไร
โอเคหุ้ย
อี พี ที่สามต่อนะท่านผู้ชม ถ้าปอเผลอไปกดหยุดคลิปก็ไม่เป็นไรนะเขาไม่ได้ตั้งใจเด้อมือมันไม่ชิน นะครับเครื่องผมไงเครื่องซัมซุงผมว่าเพิ่งไปส่งของมาเดี๋ยวผม
หนูใช้
ไปเก็บของก่อน
ยี่ห้อ iPhone
ไม่ใช่
หนูใช้ iPhone
เนียนจัง
หนูเราใช้ iPhone สิบห้า Pro Max นะคะมีถ่ายติดทุน เขาจะไม่ว่าใช่ไหม เราจะเอาตัว Secret เป็นตัวอะไรดี เราจะไม่บอกนะคะ เราจะไม่บอก Secret จะต้องหายากๆเลย คิด Secret ไม่ออก อ๋อเราคิดออกแล้ว อ๋อ ชิโกอีปิงเตอร์ปิงเดลสกี ตัวแรกก็คือแอปเปิลนะคะ อ่ะไม่บอกขอไม่บอกดีกว่าขอไม่บอกดีกว่า รอเสร็จเลยนะคะ อาไก อาอาชิโกอีปิงเตอร์ปิงเบลสกีนิกีเตอร์บิงตัง
ปรมินเดกึนชิมิคิมิกะติงตา
เมเลจาตาโฮริโนลีลาลาจาหุเยเจบิตัง
ซินาจะให้
อูนาซาเกะ
นีนาเซ
บูเนตัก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 
นานาให้
พี่เป็นกินไข่กระทะอีกแล้วเหรอ
นานาให้ ไข่ชะโอมมองไงไม่ไข่กระทะ
อันนี้พ่อโอทำใช่ไหมหรือป้าปุ๋ย
ป้าปุ๋ย ว่าโอ้โหอยู่นู่นพ่อผมไม่ได้อยู่นี่ซะหน่อย โอ้โหเป็นเป็นพ่อของป้าปุ๋ยเหรอ
ใช่ หนูยังไม่รู้เลยวันเนี้ยว่าป้าปุ๋ยคือลูกของใคร
นี่ไงอาม่าไงอาม่าเป็นแม่
ป้าปุ๋ย ป้าปุ๋ยลูกของลุงเป้เหรอ
ไม่ลูกของอานี่ไงอาม่าไงลูกของอาม่าไง
ไม่มีใครได้ยินใช่ไหมคะ
อี พี ที่สามแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผม โอเคผมดำเนินรายการต่อ ผมนั่นนะ
ยื่นไม้ต่อให้พี่ปิง
เออโอบอก็ทำไป
แล้วของก็หล่น
เออเกินข้างมัน
ตามที่
กินอะไรอ่ะลูก
กินนี่ไงคะ นี่หนูเตรียมมาแล้ว อร่อยนะ
อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย
เลโก้
ของโอปอ
อ่ะ มันก็ขยับไปเอามามามานั่งด้วย
อ้าว
ขอกินหมูกรอบหน่อย
มีคนแจมด้วยครับ
กินสิแต่ว่าใส่น้ำจิ้มไป
มันเผ็ดไหม
เดี๋ยวผมกิน
แล้วนะ
เผ็ดไหม
ข้าวก่อนแล้วเจอกัน
เอาแบบไม่ใส่น้ำ
เจอกันนะครับท่านผู้ชม
อันนี้คลุกแล้วเหรอ
เด็กอยู่ขี้เกียจได้ไงอ่ะ
ต่อ เดี๋ยวต่อ อี พี หน้าเด้อ เจอกัน